ฝนตกถนนลื่น ป๋ากลเรียบร้อยครับ ลื่นจะตกถนน เส้นทางเดียวกันแหละกับฝาบันดาล ทีมงานของชลประทาน มาแล้วครับ หน่วยกู้ภัย 1 กิโลเดินออกมา เพราะว่า รถ 10 ล้อ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือของฟ้าบันดาลเนี่ย พักเที่ยงกันหมดนะครับ มาพี่โจ้กู้ภัยครับโกเบโก้ SK 200 SM จังหวะที่ลื่นเป็นจังหวะที่หลบกันครับ รถเปล่าหลบรถหนัก นู่น ถลายมาตั้งแต่นู่นด้านหลัง มาเลย มาเลย มา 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 ไป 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 โอ้ ขึ้นแล้วครับ สบายสบาย ดินเนี่ยเป็นดินเหนียวครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่แข็งดี แต่ถ้าเจอน้ำลื่นครับ เกียร์ทางอ่ะเดี๋ยวผมเอาสลิงกลับไปส่งเขาก่อนไปยืมเขามา ยืมใส่ท้ายกระบะมาแล้วก็ มาลากให้ป๋ากล